อ่าโอเคครับผมนะพบกันนะครับกับคลิปนี้นะครับเราก็จะ บอกวิธีการเรียกว่า อิมพรไวส์ยังไงให้มันแบบว่าไม่ตันนะครับนะเราก็สิ่งที่ต้องรู้นะครับต้องรู้คีย์ที่เราจะเล่นก่อนอันดับแรกวันนี้เราเล่นเป็นคีย์ E นะครับ E major นะครับอันนี้คือผมอาจจะไม่ได้เล่นเป็นเพลงให้ฟังนะครับคือผมจะมา แนะนำวิธีแนวทางในแบบฉบับของผมดูแล้วกันนะครับว่า ควรจะรู้อะไรและควรจะฝึกอะไรบ้างนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับเราก็ แน่นอนครับเราหัดฝึกไล่สเกลกันแล้วก็จะได้แต่ว่านี่ต้องบอกก่อนผมตั้งเป็น E flat นะครับ นะครับของผมมันเป็น เล่น E แต่ว่าของท่านผู้ชมถ้าตั้งตรงก็จะเป็น E flat นะครับต้องบอกก่อนนะครับนะอันนี้ก็ลองดูแนวทางกันไปนะครับนะครับอันดับแรกเนี่ยหลายๆคนก็ได้อยู่แล้ว นะครับนะโดเรมีฟาซอลลาทีโดก็คือการไล่สเกล นะครับนะในหนึ่งคีย์นะครับหนึ่งอ่า ในสเกลของ E major นะครับก็จะมีอยู่แปดตัวถูกไหมอ่ามี E F ถูกไหม A flat A B C sharp แล้วก็ E flat แล้วก็ E เห็นไหมครับอ่าเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับเราไล่กันอยู่แค่ไม่กี่บล็อกฟอร์มอะนะครับพูดถึงพูดแบบตรงๆเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปเรียนตามโรงเรียนหรือเรียนอ่าตามอื่นๆเนี่ยเขาก็จะสอนแค่ น่า แล้วทีเนี้ยคำถามคือเราเอาไปใช้อย่างไงอันนี้แหละครับผมนะคือคำตอบที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้หรือผมแม้กระทั่งผมเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นเนี่ยผมก็หามานานว่าเออแล้วมันเอาไปใช้ยังไงวะคือเราได้อยู่แล้วอ่ะคือเราจำได้อยู่แล้วถูกไหมอ่าเราจำได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วแต่มันเอาไปใช้อย่างไงวะ <laughs> มันใช้ไม่ถูกแล้วมันก็ไม่รู้ว่า เอ่อจะไปทิศทางไหนอะไรไม่มีทิศทางเลยถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะผมก็จะมาแนะนำอ่าสัก ไม่กี่ลูกแล้วกันแนะนำวิธีการแล้วก็แนวทางเนาะ แต่ถ้าใครที่โรงเรียนในคอร์สของผมเนี่ยผมก็จะสอนแบบว่าเป็นเอ่อเป็นทางนิ้วแล้วกัน เห็นไหมครับ คือผมจะเล่น แต่จะไม่เล่นอยู่แค่นี้ ถูกไหมแต่ว่าจะเล่นให้ได้ทั่วคอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะเราก็ต้องเรียกอะไรต้องฝึกครับผมนะ ฝึกตั้งแต่สายแรกเลยสายหนึ่งเลยนะครับ อ่า E มันมีโน้ตอะไรบ้างถูกไหม E F sharp A flat A B C sharp แล้วก็ E flat แล้วก็ E เห็นไหมเนี่ยโน้ตพวกนี้คือคุณต้องจำให้ได้ แล้วคุณจะต้องเล่นให้ได้ แล้วคุณจะต้องรู้ว่ามันอยู่จุดไหนบ้าง อันนี้แหละครับ นี่คือสิ่งที่จะนำพาให้คุณเนี่ยอิมโพรไวส์แบบไม่ตันนั่นเองนะครับ มันดีกว่า ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะเราต้องรู้ว่ามันมันมันต้องอาจจะก็แน่นอนครับ บางทีมันก็อาจจะเป็นบล็อกฟอร์มอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็มีหลายบล็อกฟอร์ม มันก็มีหลายบล็อกบล็อกอ่าบล็อกฟอร์มของมันนะครับ แต่ว่าอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะ เล่น ให้ได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมีโน้ตอะไรบ้าง เห็นไหมเล่นเล่นจนสุดคอเลยนะครับ เฟสที่ยี่สิบสี่ไปเลย เห็นไหมเนี่ยเราคือเราจะต้องเล่นแบบว่า ถ้าเราอยู่ว่างๆนะ เราก็ลองไล่ไปลองสุยไปลองลุยไป เนี่ยนะครับนะลองเล่นไปทีละสายก็ได้นะครับแล้วแล้วว่าเล่นไปแล้วคุณต้องจำด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่แบบเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวไม่จำไม่ได้ คือคุณต้องจำว่า E ถอยหลังไปครึ่งเสียงเป็น E flat ถูกไหมถอยหลังมาเป็น C sharp อันนี้เป็นอะไร B A ใช่ไหมอ่า A flat เห็นไหม F sharp E ถ้าคุณจำได้อย่างเงี้ยคุณไปเจอกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำความคุ้นเคยกับมัน แล้วก็ลองเล่นลองรูปคมคำมาทางที่ดีที่สุด คือเราต้องฝึกและเราต้องจำให้มันมันไม่มีอะไรที่จะ ตอบคุณได้ว่าคุณจะเล่นได้มากน้อยเพียงใดคืออยู่ที่คุณฝึกอะเอาตรงๆ <laughs> ฝึกมากก็ได้มากแค่นั้นเองครับฝึกน้อยก็ได้น้อยอ่าเหมือนกันการเล่นกีฬาฟุตบอลก็เหมือนกัน ถ้าคุณฝึกมากคุณก็มีความคล่องตัวถูกไหมอ่าถ้าคุณฝึกน้อยจะเอาอะไรไปสู้เขาถูกไหมมันก็ไม่มีความคล่องตัวไม่มีความแข็งแกร่งถูกป่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะมันอยู่ที่การฝึกเลย สิ่งที่จะตอบคุณได้ว่าคุณจะเป็นเร็วเป็นช้าเนี่ยนะครับบางทีนักเรียนมาเรียนกับผมเนี่ยบางคนหนึ่งเดือนพัฒนาไปไวบางคน สามสี่ เดือน ยังเขาเรียกว่ายังไม่พัฒนาไปไหนเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คนสอนหรือคนให้ถูกไหมมันอยู่ที่ตัวเขาด้วยแหละ ถ้าเกิดว่าหนึ่งเขาไม่มีเวลาอย่างน้อยๆหนึ่งสัปดาห์ นะครับ ไม่ได้จับเลยอย่างเงี้ย แล้วจะเอาตรงไหนมาเก่งถูกไหมมันเก่งไม่ได้ถูกป่ะเออนั้นในหนึ่งวันเนี่ยอย่างน้อยๆโอ้โหอย่างน้อยที่สุดเนี่ยโอ้โห โคตรขี้เหร่หนึ่งชั่วโมงอะยังต้องต้องมีอะนะครับโอ้โหฝรั่งเขาฝึกกันวันละเจ็ดแปดชั่วโมงนะขุกกันเลย เขาก็เก่งแน่นอนนะครับ มันอยู่ที่วิธีการฝึกถูกไหมอ่าวันนี้เนี่ยครับเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ ผมก็จะมีบล็อกฟอร์มผมก็คือเป็นโน้ต pentatonic ด้วยกันนะครับ นะครับมันก็จะมีบล็อกฟอร์มเป็นโน้ต pentatonic ง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ จะเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนกับการพวกว่า ไล่สเกลไปทีละสายก็ได้ แต่ไล่ไปคือต้องจำให้ได้นะครับว่ามันอยู่ตรงจุดไหน อันนี้สำคัญมาก ถ้ายิ่งคุณจำได้ คุณก็จะ improvise ได้แบบว่าโอ้โหแบบคือไม่รู้จบอะนะครับ ถ้าเล่นตามเพลงนะโอ้ถ้าเล่นตามเพลงนี่คือแบบว่าไหลลื่นเลย นะครับ ต้องฝึกนะครับ ต้องฝึกแล้วก็ต้องแบบว่าจำพวกโน้ตเหล่านี้นะครับ ว่าเราเคยเล่นตรงไหนยังไงบ้าง ถ้าใครอยากรู้แบบลึกๆนะครับ อยากรู้ลึกๆก็เข้าไปในคอร์สผมเลยนะครับนะ ทักแชท add ไลน์มาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด นะครับอ่าในคอร์สจะบอกอะไรมากกว่านี้เยอะเลยนะครับ ในนี้เราก็บอกแค่เป็นเปลือกเปลือกแค่ส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับอ่าอาจจะไม่ได้ลึกเท่าในคอร์สอยู่แล้วนะครับ แน่นอนครับผม อะไรมันก็สู้ของที่เสียตังค์ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะก็อุดหนุนกันไปนะใครที่ชื่นชอบศิลปะนะครับ การสอนของ JUMBOH GUITAR Fire ก็อุดหนุนกันได้นะครับนะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะทักแชท add ไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด ได้เลยนะครับ คุณจะเล่นได้หมดทั่วคอแบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน เห็นปะคือผมจะเล่นสลับไปสลับมาคือได้ทั้งทั่วคอไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่คือเล่นได้หมดคือมันจำได้หมดอะนะครับพอมันจำได้พอมันรู้แล้วเนี่ยมันจะเข้าสมองมันเองแล้วมันจะไปของมันอัตโนมัติ เราอยากจะเพี้ยนตรงไหนเราอยากจะใส่โน้ตอะไรก็ใส่ได้หมดเห็นไหมฮะ ครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับร้านของ JUMBOH GUITAR Fire นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับกีตาร์เอฟเฟกต์นะครับหรือคุณจะส่งมา set up ก็ได้นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี่ครับ Diva Mark นะครับหูเป็น multi-amp นะครับเรียกได้เลยว่าของดีระดับโลกใช้กันเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ผมก็เลยเอามา เล่นบ้างนะครับเอามาเปลี่ยนกับพวกแทงจีพวกวาเลนตันบ้างนะครับบางทีรีวิวมันเยอะนะครับมันก็ เรียกได้ว่ามันมันไม่รู้จะหยิบอันไหนเล่นแล้วนะครับนะของที่มีอยู่ก็เพียบเลย นะครับทุก multi effect นะครับในประเทศไทยเรามีหมดนะครับทุกตัว นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะ อ่านะครับนะเราเราคือเราจะเล่นอะไรก็ได้นะเพลินๆไปนะคลิปนี้อย่าไปซีเรียสนะครับ อย่าไปถามหาสาระมากนะ <laughs> บางทีอาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับนะก็คือเราก็ เล่นไปคุยกันไปนะครับ จะได้รู้ว่าเออแนวทางมันเป็นยังไงนะครับนะอ่ะก็จัดไปนะครับ ใครที่ว่าเอ้ยกำลังเล่นกีตาร์อยู่อยากจะพัฒนาหรืออยากจะ เรียกว่ามัน อยากจะดีกว่าเดิมอ่ะอ่านะครับไม่อยากแค่แบบว่าไล่สเกล แค่นี้นะครับนะ นะบางทีทุกคนเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ ก็มาลงคอร์สเรียนได้เลยนะครับนะเราสอนอะไรมากกว่านั้นเยอะ <laughs> อ่านะครับก็ ลุยกันไปสวนกันไปนะครับ ก็ จัดไปใครที่อยากเข้าคอร์สนะยังไงก็ คุยกันได้สบายๆอ่ะโอเคนะครับผมจัดไปครับผมลุยเลย